เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางคนถึงสร้างความมั่งคั่งได้ ในขณะที่บางคนทำงานหนักแต่เงินกลับไม่พอใช้คำตอบสำคัญอยู่ที่การลงทุนค่ะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าการลงทุนคืออะไร มีกี่รูปแบบ และทำไมมันถึงเป็นก้าวสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความมั่นคง และอิสรภาพทางการเงินในอนาคตค่ะ การลงทุนนะคะ คือการนำเอาเงินออมไปต่อยอด เพื่อให้มูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคต แทนที่จะเก็บไว้เฉยๆ ซึ่งจะเสื่อมค่าจากเงินเฟ้อ ผลตอบแทนที่ได้อาจมาในรูปแบบของดอกเบี้ย เงินปันผล กำไรจากการขาย มูลค่าที่เพิ่มขึ้นของสินทรัพย์ การลงทุนนะคะ จะมีอยู่ สอง รูปแบบหลัก คือการลงทุนทางตรง เช่น การทำธุรกิจด้วยตัวเอง และการลงทุนทางอ้อม เช่น ฝากธนาคาร ซื้อพันธบัตรรัฐบาล ลงทุนในหุ้น ทองคำ หรืออสังหาริมทรัพย์ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เราจึงต้องเลือกวิธีที่ให้ผลตอบแทนสูงพอสมควร และอยู่ในระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ การลงทุนคือการเสียสละค่าใช้จ่ายบางส่วนในวันนี้ เพื่อผลตอบแทนที่มากกว่าในอนาคต ซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่จะสร้างความมั่งคั่ง และอิสรภาพทางการเงินได้นั่นเองค่ะ
การลงทุนทางตรงนะคะก็คือการลงทุนทำธุรกิจต่างๆนะคะด้วยตนเองเอ่อที่มาจากความถนัดหรือว่าความพึงพอใจของเราค่ะ โดยการลงทุนทางตรงนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือการลงทุนเพื่อบริโภคนะคะ การลงทุนเพื่อการบริโภคเนี่ยก็คือ การซื้อสินค้าประเภทคงทนถาวรนะคะ โดยการลงทุนประเภทนี้นะคะไม่ได้มุ่งหวังผลกำไรในรูปของตัวเงินนะคะ แต่ว่ามุ่งหวังในเรื่องของความพึงพอใจในการใช้สินทรัพย์เหล่านั้นซะมากกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การซื้อบ้าน รถยนต์ รวมไปถึงการ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะ ประเภทที่สองนะคะก็คือการลงทุนในธุรกิจค่ะ การลงทุนในธุรกิจนะคะก็คือการนำเงินออมมาสร้างกิจการ หรือว่าการนำทรัพยากรที่เรามีอยู่นะคะ ไปทำให้เกิดการงอกเงยหรือว่าเพิ่มพูนในอนาคตค่ะ โดยจุดประสงค์หลักๆของการลงทุนในธุรกิจนะคะก็คือเพื่อสร้างผลกำไรนั่นเองค่ะ ในเรื่องของประเภทของธุรกิจนะคะก็จะมีอยู่สาม ประเภทด้วยกันค่ะ หนึ่ง ธุรกิจการค้า สอง ธุรกิจการผลิต สาม นะคะ ธุรกิจ ที่เกี่ยวกับการบริการนั่นเองค่ะ รูปแบบการจัดตั้งธุรกิจนะคะก็จะมีกิจการเจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วน แล้วก็บริษัทจำกัดเป็นต้นค่ะ
การลงทุนทางอ้อม เหมาะสำหรับผู้ที่อาจไม่มีเวลา ไม่มีความพร้อม หรือไม่ต้องการบริหารกิจการด้วยตนเอง แต่ยังอยากนำเงินเพื่อไปลงทุน วิธีนี้เป็นการซื้อสินทรัพย์เพื่อการลงทุน เช่น หุ้น หรือหุ้นกู้ หุ้นสามัญ ผู้ถือหุ้นมีสถานะเป็นเจ้าของกิจการ สามารถออกเสียงในที่ประชุมผู้ถือหุ้น และอาจได้รับผลตอบแทนเป็นเงินปันผล แต่เงินปันผลไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับกำไรและนโยบายของบริษัท หุ้นกู้ ผู้ลงทุนเป็นเจ้าหนี้ของบริษัท จะได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยที่กำหนดแน่นอนและสม่ำเสมอ แต่ไม่มีสิทธิ์บริหารบริษัท
ค่ะ เรามาดูกันที่การแบ่งประเภทของหลักทรัพย์นะคะ ก็จะแบ่งได้สามประเภทนะคะ ได้แก่ ตราสารทุน ตราสารหนี้ และตราสารอนุพันธ์ค่ะ เรามาดูกันที่ตราสารทุนกันเลยดีกว่าค่ะ ตราสารทุนนะคะ เป็นตราสารที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของนะคะ โดยผู้ซื้อตราสารนะคะ จะเรียกว่าผู้ถือหุ้น โดยจะมีสถานะเป็นเจ้าของกิจการ ก็จะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของเงินปันผล และเงินปันผลนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องจ่ายเสมอไป ตัวอย่างของตราสารทุนนะคะ ก็จะมีหุ้นบุริมสิทธิ์ หุ้นสารหนี้นะคะ เป็นตราสารที่แสดงถึงความเป็นหนี้ ระหว่างผู้ออกตราสารนะคะ ที่มีสถานะเป็นลูกหนี้ และผู้ซื้อตราสารนะคะ ที่มีสถานะเป็นเจ้าหนี้นั่นเองค่ะ โดยตราสารหนี้นะคะ ถูกเรียกว่าเป็นตราสารที่ให้รายได้คงที่นะคะ เนื่องจากว่าได้มีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยคงที่ แล้วก็กำหนดวันจ่ายที่แน่นอน โดยตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐบาลนะคะ จะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ที่ออกโดยเอกชนนะคะ จะเรียกว่าหุ้นกู้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่ตราสารอนุพันธ์กันดีกว่าค่ะ ค่ะ โดยตราสารอนุพันธ์นะคะ เป็นสัญญาทางการเงินนะคะ ที่มีมูลค่านะคะ ขึ้นอยู่กับสินทรัพย์อ้างอิง โดยมีวัตถุประสงค์ในการป้องกันความเสี่ยงและกระจายความเสี่ยง และนักลงทุนบางส่วนนะคะ ก็จะมักใช้ตราสารอนุพันธ์นะคะ ในการเก็งกำไรนั่นเองค่ะ โดยตราสารอนุพันธ์ที่นิยมมากนะคะ ก็จะมีสัญญาซื้อขายล่วงหน้า แล้วก็ forward ค่ะ